ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่จะเป็นดวงของคุณในช่วงนี้เร็วๆนี้ 3 วัน 4 วัน 5 วันและ 7 วันนี้นะคะ มาดูกันว่าพลังงานของไพ่อยากบอกอะไรกับคุณพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมด 4 ใบมาดูกันว่าพลังงานนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ก่อนอื่นนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสร็จคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะ มาดูกันเลยว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เดี๋ยวดูกันเลย จะเป็นดวงสำหรับคนที่ผ่านมาแล้วแวะดูแล้วคลิปนี้ไปเด้งหน้าฟีดของใครนะคะ นี่จะเป็นพลังงานของคุณจะเป็นผู้ติดตามหรือไม่ใช่ผู้ติดตามก็แล้วแต่แวะดูและรับพลังงานดีๆนี้ไป เพราะสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก่อนอื่นรับชมคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ มาดูกันเลยสำหรับไพ่ใบแรกเอาใบนี้ก็แล้วกันโอ้คุณกำลังเหนื่อยอยู่ดูเศร้าดูท้อดูถอยมากๆนะไพ่ใบนี้เหนื่อยนั่งหงอยเหงาเศร้าซึมนะคะ คุณกำลังรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อในบางสิ่งบางอย่าง มาดูกันว่าท้อเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ และตรงไหมดูซิ ใบที่สองท้อเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่าใช้จ่าย ภาระหนี้สินสิ่งที่คุณกำลังวางแผนหรือกำลังแก้ไขปัญหาอยู่ว่าการเงินเนี่ยจะดีขึ้นไหมจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้ไหมการเงินสิ่งที่ต้องรับผิดชอบดูแลอยู่เนี่ยกำลังหนักอกเหนื่อยใจมันจะถึงทางตันไหมมันจะผ่านไปได้ไหมเงินที่กำลังรออยู่จะได้เข้ามาพอทันกับเงินที่จะจ่ายออกไปไหมนี่คือสิ่งที่คุณกำลังคิดนะคะแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าถ้าเป็น2เหรียญแปลว่าการเงินของคุณจะมีหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปในทางที่ดีขึ้นแปลว่าคุณเหนื่อยใจกังวลใจเกี่ยวเรื่องการเงินและภาระหนี้สินถูกต้องไหมใช่ไหมบอกกันด้วยนะคะมาดูใบที่3เลยค่ะว้าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นคุณไม่ต้องกลัวนะกำลังเหนื่อยเรื่องเงินภาระหนี้สินอยู่ ไพ่ใบนี้บุญเก่าวาสนาเก่าคุณจะมีโอกาสดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอย่างแน่นอนนะคะที่ผ่านมาคุณก็ช่วยเหลือคนอื่นมาเยอะนะคะคุณก็คิดแต่เรื่องดีๆช่วยเหลือคนสงสารเห็นใจคนอื่นตลอดหลังจากนี้ไปโอกาสดีๆโชคดีๆก็จะเข้ามาหาคุณเช่นกันการเงินที่ดูติดขัดไปคุณอาจจะได้เงินเข้ามามีคนช่วยหรือได้โชคได้ลาภลอยแบบฟุกๆเพื่อที่จะได้มาปลดหนี้เคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือใครกำลังรอเกี่ยวกับปล่อยของของชิ้นใหญ่ออกไปเพื่อรอเงินก้อนใหญ่มาปลดหนี้คุณก็จะสำเร็จบุญเก่าวาสนาเก่าขึ้นมาแปลว่าสำเร็จอย่างแน่นอนนะมาดูใบสุดท้ายกันนะพี่หมอเปิดใบสุดท้าย ว้าวใบสุดท้ายขึ้นไพ่ การเงิน10เหรียญแปลว่าการเงินสิ่งที่คุณเหนื่อยคุณวางแผนไว้จะแค่แก้ไขปัญหาได้และการเงินที่คุณกังวลใจอยู่จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ผ่านไปเห็นคลิปนี้แปลว่าคุณกำลังกังวลใจเหนื่อยใจเรื่องการเงินภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายอยู่ใช่ไหม คุณคิดว่าจะหาทันหาไม่ทันไพ่บอกว่าจะหาทันแน่นอนแล้วมีโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับใครต้องการปลดหนี้ในเร็วๆนี้เคลียร์หนี้เคลียร์สินตกลงเจรจาจะสำเร็จและราบรื่นนะคะใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้พลังงานของไพ่นี้บังเกิดขึ้นจริงกับคุณนะคะและขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้พี่หมอน้ำหวานยินดีและดีใจมากที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้นะคะคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ